ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแก้งานเตียงนะครับ เป็นงานเตียง 6 ฟุตนะครับ ผมจะแก้ให้เหลือแค่เมตร20พอนะครับขั้นตอนต่อมาครับ เราก็มาทำการตัดนะครับผมตัดเพื่อที่ทำการผ่านะครับ ผ่าในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับผมก็จะได้ส่วนประมาณนี้นะครับผมต่อมาผมก็จะมาตัดขาออกนะครับ ตัดขาออกครับ เพราะว่าผมจะเปลี่ยนความสูงใหม่ครับผม อันนี้มันจะต่ำไปหน่อยครับ มันต่ำมากเลยครับผม ผมจะเปลี่ยนให้สูงประมาณ 60 เซนครับผมเราทำการรื้อนะครับ อันนี้เราทำการรื้อพวกขาออกนะครับ ขารื้อทั้งหมด4ขาเลยนะครับผม เรื่องจะทำการรื้อไปก่อนนะครับผม พอเรารื้อเสร็จแล้วเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบนะครับผม เราทำการประกอบครับ เราก็จะตัดเหล็กมาแบบนี้ครับผม แล้วเราก็ทำการเชื่อมแท็กครับ สังเกตโต๊ะระดับผมนะ ผมก็จะเซตให้มันได้ระดับก่อนนะครับ ถึงจะมาวางแบบนี้ได้นะครับผม ประมาณนี้เลย ต่อมาครับ ผมจะมาตัดตัวดามครับ ตัดตัวดามครับ ผมก็จะตัด 45 องศาครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับผม ตัดทั้งหมด 8 ชิ้นครับ ผมจะใช้ขาข้างละ2ชิ้นครับผมประมาณนี้เลย ตัดแบบนี้เลยนะครับ จะตัดเข้า 45 แบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานนะครับ เข้ามุมครับ พอผมตัดหัวท้ายเสร็จแล้วผมก็มาตัดแบ่งครึ่งกลางครับ ผมก็ต้องหาให้มันได้ครับ ให้มันได้ครึ่งกึ่งกลางมากที่สุดนะครับผม ชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ตัด 45 องศานะครับผมเราทำการตัด 45 องศา เพื่อที่จะไปทำดามนะครับ ดามยึดกับตัว ทั้งหมดก็ 8 อันนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผม ต่อมาครับเราจะมาทำการประกอบเสานะครับ เสาทั้งหมด 4 ต้นครับ ผมก็จะแท็กไว้นิดหน่อยกันครับ แล้วก็จะมาแท็กตัวดามครับผม แล้วก็เช็คระดับอะไรให้ดีนะฮะประมาณครับ เดี๋ยวค่อยมาเดินเต็มทีหลังอีกทีนะครับผม แท็กไว้ประมาณแผลละ 2 จุดนะครับผมแท็กไว้ประมาณแผลละ 2 จุด อันนี้เป็นขาที่ผมได้ออกแบบนะครับทำประมาณนี้ อันนี้เป็นทั้งหมด 4 ขาครับผม ลักษณะงานก็จะได้ประมาณนี้ครับ แข็งแรงแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม <laughs> ชิ้นงานนะฮะ ต่อมาครับ เดี๋ยวผมมาทำการเชื่อมนะครับผมทำการเชื่อมเดินเต็มเลยนะครับ ผมก็ต้องไล่ทีละขาครับผมชิ้นงานก็ต้องค่อยๆทำครับ จะเร่งรีบไม่ได้ครับ เดี๋ยวชิ้นงานไม่แข็งแรงนะครับผม เราก็ต้องทำการเชื่อมเก็บไปเรื่อยครับ เก็บไปเลยครับทั้งหมด 4 ขาครับ แล้วเราก็จะพลิกมาเชื่อมด้านบนอีกทีครับที่เรายังไม่ได้เชื่อมครับ เป็นด้านบนนะครับ เป็นรอยแผลด้านบนรอยต่อนะครับผมอันนี้เป็นลักษณะงานที่เราเสร็จแล้วเราก็ต้องเคาะสแลกออกนะครับผม และจุดไหนที่มันไม่เต็มเราก็ทำการเชื่อมให้มันเต็มครับ ประมาณนี้เลย ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาทำการทำสีครับผม ผมก็จะทำสีนะครับ เราทำเป็นสีโอ๊คครับ มันมีเหลืออยู่ครับ อันนี้เป็นชิ้นงานของผมเองนะครับผม ไม่ต้องเอาให้มันสวยมากมาย ให้มันใช้งานได้ก็พอแล้วครับผม <laughs> ทาเป็นสีโอ๊กเลยนะฮะ ทาสีโอ๊กไปเลย ชิ้นงานของเราก็จะได้เป็นสีโอ๊กครับผมก็ต้องเก็บให้หมดเลยนะครับ เก็บรายละเอียดให้หมดเลย อันนี้เป็นสีที่เราทาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นสีโอ๊กแดงนะครับผม ทาแล้วเดี๋ยวเราจะนำไม้นะครับนำไม้มาประกอบนะครับผม เป็นไม้อัดนะครับ ไม้อัดที่มีขนาดเท่ากับตัวโต๊ะของเราเลยครับ เป็นเมตร20เมตร22ครับ จริงๆแล้วไม้อัดมันจะประมาณเมตร22ครับ ผมก็ทำพอดีเลยครับ เพื่อที่จะตัดแค่ด้านเดียวครับ ก็ตัดด้านท้ายออกไปนะครับผม ให้ยาวประมาณ 2 เมตรครับ ตัดออกประมาณ 40% นะครับผม แล้วก็ทำการยิงสกรูครับ ยิงสกรูอัดเลยนะครับผม แล้วก็จะยิงไล่รอบตัวนะครับ แล้วก็จะมาเสริมกลางครับ เสริมข้าวนะครับ ยิงตรงที่มันมีข้าวครับให้ชิ้นงานครับแน่นครับ ยึดติดกับเหล็กด้านล่างนะครับผม ใช้ตลับเมตรครับไล่ไล่ไปเลยครับ เราก็ต้องวัดแล้วก็ไล่แล้วก็ยิงไปนะครับผมลักษณะงานก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับ ชิ้นงานบริเวณด้านข้างจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับอันนี้เป็นชิ้นงานที่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะให้ดูมุมรวมๆด้านข้างครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ชิ้นงานก็โอเคครับ แข็งแรงสวยงามครับ เอาไว้นั่งเล่นนอนเล่นหลังบ้านสบายๆชิลๆครับผมเวลาหลังเลิกงานนะครับผม ถ้าชอบนะครับก็ฝากติดตามอินกับวินเทจนะครับ อันนี้เป็นงานเก่ามาทำใหม่นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ